สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาครับ
สวัสดีครับพี่ต้อยครับสวัสดี
โอ
สวัสดีครับ
ครั้บสวัสดีครับ
จะเรียกว่าอาเรียกว่าพ่อเรียกว่าพี่อะไรได้หมด
คุณคุณสองคนนี้ เอ้ยคุณ เออคุณสองคนนี้อายุพอกันไหม
ครับ พอกันครับ
พอกันครับพอกัน
พอกันทำไมทำไมคุณเรียกผมพี่คนนี้เรียกผมอา
อืมเพราะว่าผมยังยุงดูเด็กอยู่
เมื่อกี้คือเพลงโอ้รัก
โอ้รักครับ
โอ้รัก
อายุประมาณสักสามสิบปีเกินไหมฮะ
อู้เกิน
กว่าครับกว่ากว่า
เพลงนะอายุเพลงนะ
ครับกว่าครับ
มากกว่าสามสิบปีฝั่งนนทบุรีร้องได้หมด
อายุมาก
ฝั่งฝั่งบึงกาฬอายุยังน้อยยังงงๆอยู่นิดๆเอ๊ะใช่เปล่า
เดี๋ยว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 ฟังเหมือนกันดู
ครับพี่
แน่ใจหรือว่าอายุอย่างน้อย
มันจะมีอายุน้อยแทรกอยู่แทรกแทรกอยู่พี่
อ๋อ แทรกๆอยู่ใช่ไหมพี่ต้อยตอนนี้ถึงบอกจะมีคอนเสิร์ตมีอะไรด้วยพี่
อ่า
ปลายปีนี้ฮะเดือนเดือนพฤศจิกา
ปลายปีนี้พี่นะ อ๋อ
ก็คอนเสิร์ตฉลองอายุ
เท่าไหร่อ่ะ
เท่าไหร่ครับพี่
เอาชื่อคอนเสิร์ตก่อนดีกว่า
เออชื่อคอนเสิร์ต
ครับ
แล้วคุณไปทายกันเองว่าผมอายุเท่าไหร่
อ่าอ่าไหนลองลอง
อ่าโอเคโอเค
ชื่อคอนเสิร์ตเจ็ดสิบยังแจ๋วเจ็ดสิบยังแจ๋ว
ชื่อ โอ้ยถ่ายไม่ถูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ่ายยากอ่ะ
เป็นเพลงของยอดรักใช่ไหม
เจ็ดสิบยังแจ๋ว
โอ้ยอดรักเขาสามสิบนี่เจ็ดสิบยังแจ๋วเลย
เจ็ดสิบยังแจ๋วครับ
วาดแล้วถามจริงพี่เจ็ดสิบด้วยเนี่ย
เจ็ดสิบครับ
ถึงแล้วเหรอพี่โอ้
ครับ
ผมยังไม่รู้
ยังแจ๋วจริงๆอันนี้ยังแจ๋วจริง
ผมยังไม่รู้ว่าผมจะอยู่ถึงเจ็ดสิบเลยเปล่าไม่รู้เนี่ย
ไม่ถึงพี่ ไม่ถึงไม่ถึงครับพี่สบายใจเถอะพี่เราสบายใจ
ไม่ถึงใช่ไหมดู ใช่
แต่ว่า
ไปหลัง
ไม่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 ป่วยตาย
ไม่ป่วยครับพี่ใช่ครับหืมหืม
โอ้ย
พี่ต้อยครับรบกวนสอบถามพี่ต้อยนี่ครับเจ็ดสิบใช่ไหมครับปีนี้ครับ
ฮะ
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบครับ
ยังได้ไหมครับ
อะไรอะไรอะไร
ร้องเพลงได้ทุกวันนะครับ
ร้องเพลงได้ทุกวันสิร้องได้ทุกวันสิ
ทุกวันนะครับ
ความจริงตอนที่ถามทีแรกเนี่ยผมจะบอกว่ามากกว่าเก่ามากกว่าเก่า ร้องมากกว่าเก่า
อย่านะ
ร้องมากกว่าเก่า
อย่านะลูกพี่ผมมันไม่ธรรมดา เมื่อกี้โดนในตัวเนี่ยโอ้โหปะทะทุกลูกอะ พี่ต้อยคอนเสิร์ต
ที่พารากอนครับ
พารากอนวันเท่าไหร่ครับ
แล้วบัตรอะไรไง
ที่ไทยทิคเก็ตไทยทิคเก็ตครับ
คือ ไทยทิเก็ต
จริงๆไม่ได้มีพี่ต้อยคนเดียวโอ้โหมีศิลปินรับเชิญอีกเพียบ
โอ้โห
เจ็ดสิบคน
ใช่เฉพาะศิลปินรับเชิญพี่ต้อยไม่ต้องทำอะไรยืนโบกมืออยู่ เดี๋ยวพี่
ไม่ต้องรอ
ผมถามจริงศิลปินรับเชิญพี่เยอะมากเลยอ่ะ
เนี่ยครับพออายุเจ็ดสิบเนี่ย
ฮะ
พวกลูกศิษย์ลูกหา
เออ
ลูกๆหลานๆอะไรก็อยากจะมาร่วมด้วย
ครับมีตั้งแต่รุ่นรุ่นเก่าๆยันรุ่นใหม่ๆเลยนะแบบตุ้ย
ครับ
เอ เอฟ อะไรอย่างงี้ก็มีนะ
มีมีครับ
อันนี้รุ่นใหม่ฮะ
เออเออใช่
มีคุณมีคุณบีพีรพัฒน์
นี่
แดงเมาส์ครับ
ป้าแดงป้าเมานะฮะมากันครบนะฮะ
อ่า เรียกเรียกพี่ต้อยพี่ต้อยเรียกแดงเมาเราเรียกป้าแดงป้าเมาเรียกพี่ต้อยดูสิ
เขาเหมือนกัน
วงการนี้อายุมันช่างสับสนเหลือเกิน
มันไม่ใช่วงการสับสนหรอก
อ่า
คุณนั่นแหละคุณนั่นแหละสับสน
นั่นไง นี่ไงนี่ไงจะเถียงก็ไม่กล้า จะเถียงก็ไม่กล้าด้วย
อาวุโสเทพไว้
พ่อคะ มีข่าวดีมาบอก
เพราะว่า เรื่องอะไรฮะ
บัตรที่ไทยทิเก็ตใช่ไหมคะเขาโทรมาบอกเมื่อกี้ว่าบัตรแถวหลังเต็มหมดแล้วค่ะ
ครับ อ๋อ
แต่แถวหน้านี่ขายไม่ได้เลย
จริงป่ะ แถวหน้า
แหมเจ็ดสิบยังแจ๋วแฟนเพลงนี่ต้องดูแบบสายตายาวดูใกล้ๆมองไม่
ไปฟังเพลงแถวหลังมันใกล้ลำโพงเว้ยฟังได้ง่าย เออเห็นบอกว่าเป็นคอนเสิร์ตมีจัดเป็นเหมือนเรื่องราวของชีวิตด้วย
เอาไปเรื่องราว ว่า
อืม
อย่างผมเนี่ยเข้าเข้ามาในวงการอายุเท่าไหร่
ฮะ อืม
เข้ามาแบบไหนยังไง
นี่
ทำคอนเสิร์ตเป็นเหมือนหนังสือชีวประวัติ
ใช่ครับ
โอ้ยนี่ระยะเวลาคอนเสิร์ตยังไงพี่นานนะ
สิบสี่ชั่วโมงครับ
สิบ
เฮ้ย
เล่นจนข้ามวันแล้วพี่
รวมซ้อมด้วย
อ๋อลงซ้อมอ๋อโถ
เล่นทุกอย่าง
โอ้ยก็เชื่อไปหมดเลย ไม่ ก็คิดไม่ถึงว่าคนแก่จะเอาอย่างนี้
แล้วผมถามนิดนึง
ทำไมฮะพี่
ที่เชิญผมมาเนี่ยแล้วแล้วคนที่จะไปเป็นเงาเสียงผมเนี่ยอายุเขาเท่าไหร่แล้ว
เอ้ยเด็ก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 วัยรุ่นเด็กๆวัยรุ่นผู้ใหญ่ก็มีผู้ใหญ่ก็มีเสีย
มีมีผู้ใหญ่ก็มีผู้ใหญ่ก็มีผู้ใหญ่ก็มี
ผมเก่า
ชีวิตไปแล้วก็มี พี่ต้อยฮะทางด้านนู้นพี่ครับเชิญครับอะไรฮะ
ตรงโน้นครับตรงโน้นครับเป็นกรรมการครับ
ฮ่องเต้เลยผมอะ
อ่ามีสนมด้วยอย่างนี้เชิญครับพี่อย่างนี้ครับ
มีขนมด้วย